แปลกตรงที่ การดีกว่าของนโยบายศาสตร์ มันเป็นกระบวนทัศน์ที่ สะท้อนความเป็นไปของเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นในระบบ Community Human ที่มันมี contact ติดกันมีการแสวงหาเอาจากภาวะของกลไกภูมิศาสตร์ชาติที่มีคุณภาพในลักษณะทฤษฎีการสร้างสัมพันธภาวะจากการขัดแย้ง การย้อนแย้ง การเบียดเบียน สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ในชีวิตดิฉันเอง อยากจะบอกว่าทั้งสังคมเนี่ยไม่สามารถจะ กำจัดหรือว่าจำกัดจุลชีพเหล่านี้ได้ แต่ว่าการแสดงทัศนวิสัยทำให้เราเห็นความชัดแจ้งในระบบของกระบวนทัศน์พันธุกรรมศาสตร์ใน